สาวงามพิจิตรหน้าพิชชวนมอง ไอ้หนุ่มวังทอง หลงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิด อยากบอกรักเธอ อยากเจอยอดมิตร อยากฝากชีวิต อยากคิดหมายปอง ผิวเรืองเลืองผ่องดังทองมาเจือ งานวัดแข่งเรือ ท่าหลวงมันดวงมาตอง น้องยืนดูเรือ อยู่เหนือตลิ่งริมคลอง แอบรักชมตรูแอบดูแอบมอง ไอ้หนุ่มขนองตามชิดติดคลอ งานวัดท่าหลวง บวงสรวง พ่อเพชร แลงหน้านาเสร็จ ลูกใครจะไป สู่ขอ ทำนาหาทุน บนบานพึ่งบุญหลวงพ่อ ขายข้าวในนาเก็บหาเงินพอ จะขอแต่งงานกับน้อง สาวงามพิจิตรอดีตชลวัน เธอลูกใครกัน เล่าจะแม่จันแสงส่อง หรือเป็นเชื้อชาติ ทายาทตะเภาทอง อยากเป็นสะเค ไหว้เร่ขาบน้อง พากลับวังทอง เคล้าครอง แนบนอน งานวัดท่าหลวง บวงสรวง พ่อเพชร แลงหน้านา เสร็จ ลูกใครจะไป สู่ขอ ทำนาหาทุน บนบานพึ่งบุญหลวงพ่อ ขายข้าวในนาเก็บหาเงินพอ จะขอแต่งงานกับน้อง สาวงามพิจิตรอดีตชลวัน เธอลูกใครกัน เล่าจะแม่จันแสงส่อง หรือเป็นเชื้อชาติ ทายาทตะเภาทอง อยากเป็นตะเข้ ว่ายเร่ขาบน้อง พากลับวังทองเคล้าครอง แนบนอน